ถ้าให้เลือกเพลงประกอบ Present Wedding นี้สักเพลง
นิรันดร์มั้งหรือไม่ก็ความหมาย ของของของชุดวิชาตัวเบา
ขอเพลงเดียวพี่
นิรันดร์แล้วกัน เป็นเป็นเพลง Body Slam เพลงเดียวที่ที่ผมกับก้อยแต่งเป็นทำนองด้วยกัน
อะไรที่เธออยากรู้ ฉันนั้นยังคงสงสัย เสียงของหัวใจยังถามไทยทุกคืนวัน อะไรมันคือความรัก
วันนั้นคือมาออกกำลังกายด้วยกันตามปกติ แต่วันนั้นเป็นวันวาเลนไทน์ ซึ่งก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวออกกำลังกายเสร็จเราจะไปกินข้าวกัน ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แล้วก็มันก็เกิดขึ้นในวันนั้น โดยที่เราก็แบบไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ย
คือเราเป็นคนไม่ค่อยไม่เคยเซอร์ไพรส์เขาสำเร็จใช่ไหม แล้วเราคิดว่าวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ย เราก็ไม่เคย ทำอะไรพิเศษพิเศษให้กับเขาเลย ผมก็เลยคิดว่าเขา ขอเลือกวันนี้แหละที่จะ ที่จะเป็นวันขอแต่งงาน
พี่ตูนน่ะบอกว่าพี่ตูนน่ะเพิ่ง plank ได้เกินห้านาที แล้วแบบอีนี่เป็นคนแบบว่า <laughs> ชอบการแข่งขันมากชอบเอาชนะ คือแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยโดนแบบว่าท้าทายมาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเอาซะหน่อยอะไรเงี้ยพอ อยู่ใน position plank เท่านั้นแหละ มันก็ นั่นแหละค่ะ <laughs> ที่ทุกคนได้เห็นไป
จุดเกิดเหตุนี่มันอยู่ตรงประมาณ
ตรงนี้เลย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่แบบไก่ สัมภาษณ์ก็อยู่อ่ะ นี่เลยค่ะ <laughs> ความเซอร์ไพรส์ของก้อยคือ หนึ่งคือพี่ตูนไม่เคยเซอร์ไพรส์ก้อยได้ สองคือก้อยไม่ระแคะระคายใจมาก่อนเลยว่า ว่าจะมีการขอแต่งงาน แล้วก็สามคือวันนั้นเป็นวันวาเลนไทน์ซึ่งปกติก้อยกับพี่ตูนไม่ได้แบบไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันนี้มากอ่ะ ก็ว่าอันเนี้ยคือ เป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งแรกของพี่ตูนที่แบบ ทำได้ดีมาก <laughs> ตบมือ
ก็จะไม่หมดหวังจะลองอี
ก็อยากเป็นคนชอบเก็บ memory ด้วยการถ่ายรูปและถ่ายคลิป แล้วเราก็เราก็มีเรื่องราวระหว่างทางนั้นเยอะมากในสิบปีที่ผ่านมา แล้วทุกครั้งที่กลับมา นั้นมัน ทาง
안녕하십니까 시청자 여러분, 뉴스 속보입니다. 현재 원인을 알 수 없는 바이러스가 전 세계 각지에서 발병하여 급속도로 확산되고 있다고 합니다. 이 바이러스의 감염 시 주요 증상으로는 호흡곤란 및 발작을 동반한 피에 대한 갈망으로 매우 공격적으로 변한다고 알려져 있습니다. 지금까지 이 바이러스에 감염된 자에게 공격을 당할 시 이 타액에 있는 바이러스가 체내에 침투하여 최대 네 시간 안에 감염이 되는 것으로 알려져 있습니다. 이 영상을 시청하시는 모든 분께서는 안전한 곳에 대피하여 상황을 주시하시고 이 타액에 있는 바이러스가 체내에 침투하여 최대 네 시간 안에 감염이 되는 것으로 알려져 있습니다.
เวลามีน้อยเกินไปที่จะโกรธกัน วันคืนเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไหร่ กับวันที่เคยเธอล้อไม่สบตา วันที่ใจของเราสองคนอ่อนล้า ยิ่งคิดทุกครายิ่งเสียใจ เวลามีค่าเพียงใดฉันได้เรียนรู้ จะกุมมือเธอกอดไว้ให้นานที่สุด โอ้ พาท่องไปสุดฟ้ากลางหมู่ดาวขีดเขียนเรื่องราวความรักจนเต็มหัวใจ สุขทุกข์มีกันข้างๆกาย เวลามีน้อย ฉันขอใช้มันอย่างใจ ได้มีรอยยิ้ม และมีความรักมอบให้ใคร ถ้าหากต้องถึงวัน
มาแล้ว
สุดท้ายของลมหาใจ
โอ้โห
จะไม่เสียดาย เพราะหัวใจ เพียงพอแล้วได้รักเธอ
Happy New Year.
Love you.
Love you too.
จริงๆเคยบอกไปแล้ว ก้อยโชคดีมากๆที่มีพี่ตูน
เวลามีน้อย ฉันขอใช้มันอย่างใจ ได้มีรอยยิ้ม และมีความรักมอบให้ใคร เธอหากต้องถึง วันสุดท้ายของลมหายใจ จะไม่เสียดาย เพราะหัวใจ เพียงเวลามีน้อยฉันขอใช้มันอย่างใจ ได้มีรอยยิ้มและมีความรักมอบให้ใคร ถ้าหากต้องถึง วันสุดท้ายของลมหายใจ จะไม่เสียดาย เพราะหัวใจ เพียงพอแล้วได้รักเธอ ทั้งหัวใจ เพียงพอแล้วแค่มีเธอ
ตามเธอแล้ว ตามเธอแล้ว
ชีวิต โชคดีแค่ไหน
ใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะ
ได้รักกัน โชคดีแค่ไหน ได้รักกัน
ก็ดีใจนะที่ที่คบกันมา นานสิบปีแล้วก็สุดท้ายเราก็ได้ขยับ ความรับผิดชอบของตัวเองที่ทางของตัวเองขยับ ตำแหน่งของตัวเองกันและกันให้ ให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ทั้งในแง่ของของกันและกันเองรวมถึงในอนาคตที่ ที่อาจจะ เกิดขึ้นเรามีคนที่เราต้อง ดูแลและเอาใจใส่เขาอีกคนสองคนสามคนหรืออะไรก็ตามนะครับก็ดีใจที่ ที่มีวันนี้ที่ที่เราจะมีวันต่อๆไปที่เราจะออกแบบมันได้ด้วยกันขอบคุณมากที่คอยอยู่ข้างๆตลอด ตลอดมาตั้งแต่วันแรกแรกที่ที่รู้จักกัน ก็ นั่นแหละ เวลามีไม่เยอะเวลามีน้อยก็ มาร่วมกันทำ เรื่องดีๆสิ่งที่น่าประทับใจด้วยกันอีก หลายๆปีต่อจากนี้ครับ และตลอดไปครับผม และและและ
เวลามีน้อย ฉันขอใช้มันอย่างใจ ได้มีรอยยิ้ม และมีความรักมอบให้ใคร ถ้าหากต้องถึง วันสุดท้ายของลมหายใจ จะไม่เสียดาย เพราะหัวใจ เพียงเวลามีน้อย ฉันขอใช้ มันอย่างใจ ได้มีรอยยิ้มและมีความรักมอบให้ใคร ถ้าหากต้องถึง วันสุดท้ายของลมหายใจ จะไม่เสียดาย เพราะหัวใจ เพียงพอแล้วได้รักเธอ ทั้งหัวใจ เพียงพอแล้วแค่มีเธอ ชีวิต โชคดีแค่ไหน ได้รักกัน โชคดีแค่ไหน ได้รักกัน